หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 2.69 อยู่ที่ 1608.76 แนวรับจะเป็น 1595.07 แนวต้านจะเป็น 1613.38 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1636.02 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50บวก 2.88 อยู่ที่ 979.45 แนวรับจะเป็น 976.63 เอ๊ะ แนวรับจะเป็น 976.60 แนวต้านจะเป็น 987.63 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1005.46 ค่ะ กลับไป Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 ม.ราคา2บาท60สตางค์บวก18สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ม.ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่2บาท52สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมที่2บาท48สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่2บาท60สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของม.ก็จะเห็นว่า มีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดทำให้ม.ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของม.ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมา ที่2บาท34สตางค์แล้วก็เหมือนพยายามจะดันขึ้นไปค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่2บาท64สตางค์ค่ะ ตรงนี้แท่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึง มาเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 336 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท53สตางค์ แนวต้าน2บาท64สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท76สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป AWC ราคา6บาท10สตางค์บวก15สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ AWC ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่6บาท20สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่6บาท5สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่6บาท10สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ 2 แท่งสุดท้ายทำให้ AWC ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลงมา sideway สะสมที่ 5 บาท 70 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ 6 บาท 20 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่บนเส้นกั้นน้ำค่ะ AWC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 446 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 30 สตางค์ค่ะ แต่ว่า AWC มีข่าวว่า วางเกมบูมปีท่องเที่ยวโลก พ.ศ. 2566 ผุดรางวัลกระตุ้นผู้เข้าประกอบการมีเหรียญแจกเปิดประสบการณ์ โชว์อัตราเข้าพักเฉลี่ยพุ่ง 60% ข่าวจากทันหุ้นค่ะ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งบอกว่า รับแรงหนุนจีนเปิดประเทศ กำหนดแหล่งดึงนักท่องเที่ยวตั้งงบลงทุน 5 ปีกว่า 100,000 บาท เล็งเปิดโรงแรมใหม่ 2 แห่งข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ก็คือมี 2 แหล่งที่มาของข่าวพูดถึง AWC ก็คือทันหุ้นแล้วก็ข่าวหุ้นค่ะ AWC มีบิ๊กล็อตเข้าจำนวน 24 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 30 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TH ราคา 4 บาท 8 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ TH ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 12 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 2 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 4 บาท 8 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่ามีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดทำให้ TH ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หลุดลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 76 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ จะมีตรงนี้ก็เลยเส้นกั้นน้ำมาแล้วนิดหนึ่งค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 4 บาท 10 4 บาท 20 สตางค์ค่ะ TH เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 125 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 98 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 18 สตางค์ค่ะ แต่ว่า TH มีข่าวว่าบวก 4% โบรกเชียร์ซื้อเป้าที่ 5 บาท 60 สตางค์ จับตากำไรไตรมาส 3 ปี 65 โตทะลัก 2 เท่าตัว คาดดัน คาดดันสวน 9 เดือนแรกปี 65 ทะลุ 182 ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป วา ราคา 3 บาท 94 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ วาก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 3 บาท 96 สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 88 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 98 สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ 3 บาท 94 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของวาก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้วาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของวาก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 38 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ตรงนี้ค่ะ 3 บาท 98 สตางค์ แล้วก็วาอยู่ในโซน Overbought ค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 475 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 88 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป NER NER ราคา 5 บาท 80 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ NER ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 90 สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ 5 บาท 75 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 5 บาท 80 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ NER ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ NER ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ NER ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะเบรกที่ 5 บาท 90 สตางค์ประมาณ 3 รอบแล้วก็ไม่ผ่านค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเบรกผ่านไปได้ไหม NER เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายแผ่นยางรมควัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 111 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 5 สตางค์ค่ะ แต่ว่า NER มีข่าวว่าส่งซิกผลงานไตรมาส 3 ปี 65 มีกำไร 505 ล้านบาท โต 3.1% ปริมาณขายยางพุ่ง 41% ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไป HPT HPT ราคา1บาท17สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ HPT ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท18สตางค์แล้วก็ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่1บาท17สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ HPT ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าแล้วก็มีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดทำให้ HPT ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ HPT ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์อยู่ที่1บาท9สตางค์แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ แนวต้านใหญ่ก็ตรงนี้ราคา1บาท17สตางค์จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่1บาท24สตางค์ค่ะ HPT เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องเคลือบดินเผา ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 79 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท13สตางค์แนวต้าน1บาท20สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท24สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ERW ERW ราคา4บาท52สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่ง นี้ ERW ก็ดันขึ้นไปที่4บาท52สตางค์แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่4บาท46สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปปิดกระโดดที่4บาท52สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ2แท่งสุดท้ายทำให้ ERW ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ ดันขึ้นไปสูงสุดที่4บาท58สตางค์แล้วก็ หล่นลงมาค่ะ ตรงนี้ก็อยู่บนเส้นกั้นน้ำเหมือนจะอยู่ในโซน Overbought หรือเปล่า ERW เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 47 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท45สตางค์แนวต้าน4บาท58สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท68สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปธานี ธานีราคา4บาท48สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ธานีก็หล่นลงมาที่4บาท36สตางค์แล้วก็ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปปิดกระโดดที่4บาท48สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของธานีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าแล้วก็ขายออกแต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า2แท่งสุดท้ายทำให้ธานีปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะขึ้นไปเบรกที่ 4 บาท 50 สตางค์แต่ว่าก็ยังเบรกไม่ได้ค่ะ ก็อยู่โซนเหนือน้ำค่ะ ธานีเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 95 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 42 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 52 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 58 สตางค์ค่ะ แต่ว่าธานีมี Big Lot เข้าจำนวน 5 ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป VGI VGI ราคา 3 บาท 64 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ VGI ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 66 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 60 สตางค์ ท้ายตลาดยังกลับขึ้นไปปิดที่ 3 บาท 64 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ VGI ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ VGI ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ VGI ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงใต้น้ำค่ะ ก็แนวต้านใหญ่ก็จะอยู่ที่ 3 บาท 74 สตางค์ค่ะ VGI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 32 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 58 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 78 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CHG CHG ราคา 3 บาท 54 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CHG ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 48 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นไปปิดที่ 3 บาท 54 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ CHG ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ CHG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ CHG ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะเบรก3 บาท 54 สตางค์มาหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ไม่ผ่านค่ะ CHG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 68 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 49 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 58 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 63 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ สีไทย ศรีไทยราคา 1 บาท 65 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ศรีไทยก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 69 สตางค์แล้วก็ไซด์เวย์ลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 64 สตางค์ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 1 บาท 65 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของศรีไทยก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ 2 แท่งสุดท้ายทำให้ศรีไทยปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของศรีไทยก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 41 สตางค์แล้วก็พยายามที่จะเบรกขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 1 บาท 73 สตางค์ค่ะ ศรีไทยเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 76 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 62 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 69 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 74 สตางค์ค่ะ แต่ว่าศรีไทยอยู่ในโซน overbought ค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ W จำนวน 34 ล้านบาท กันกุลจำนวน 10 ล้านบาท แล้วก็ NCL จำนวน 7 ล้านบาทค่ะ มีหุ้นขยาย Cash Balance ก็คือทีม G ขยาย Cash Balance T2 จะหลุดวันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะ ทีนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย